สวัสดีครับพี่เพิร์ก็นี่กลับมาอยู่คุณเราครับผมอีกครั้งครับ แต่ว่าวันนี้ก็ เป็น โหมดที่เปลี่ยนไปครับ เพื่อนๆสังเกตตรงกลางข้างบนก็จะสังเกตเห็นได้ว่าวันนี้คุณมาดอไป Link Battle มาครับ ก็ช่วงนี้เตรียมตัวแข่งครับ ก็ไม่ได้ไปเรตติ้งไม่ได้อะไรครับ ก็แล้วก็ติดงานด้วย ส่วนใหญ่ก็เอาเวลาไปในการ ทำทีมที่ใช้สำหรับแข่ง เพราะว่ากลุ่มBattle Center เขา มีกฎการแข่งที่หลายรูปแบบทำให้ เวลาจับฉลากได้ <laughs> ได้การแข่งแบบไหนก็ต้องไปเตรียมตัวมาแต่เขามีเวลาให้เยอะครับ ตอนนี้ก็เลยไม่มีอะไรคืบหน้าเท่าไหร่ แต่ว่าล่าสุดนี่ครับ คุณมาดาวก็ นี่ไปสู้กับเพื่อนคุณมาดาวมา ครับไปสู้กับคุณ A มา ก็คุณ A นี่คุณมาดาวไปเจอครั้งแรก จริงๆน่าจะเป็นคลิปแรกของคุณมาดาวเลยครับที่จะมีคุณ A อยู่ก็ว่า จะ ได้สู้กับคุณเอที่งาน ที่ทางกลุ่มของโปเกมอนไทยแลนด์นะครับ เขาเป็นคนจัดแล้วก็ได้สู้กับคุณเอในรอบแรกครับ ล่าสุดคุณเอก็มีการปรับปรุงทีมใหม่ คือเขาไม่ได้เล่นมาสักพักครับเขาไปเล่นมอนฮันครับ กลับมารอบนี้ก็แบบ ใช้ทีมฝน เหมือนเดิมพอช่วงก่อนจะพักเล่นไปก็ใช้ทีมฝน แต่ว่ามีการปรับปรุงให้ กลมกล่อมมากขึ้นนะ <laughs> ส่วนทางคุณมาดอนเนี่ยก็ ทีมก็ค่อนข้างจะ มีการ ปรับปรุงให้เหมาะจะเล่นใน กับเวลาจะไปเจอ meta game อะไรอย่างนี้ครับ <laughs> ตัวมันก็เลยนะ ออกมาเป็นอย่างนี้ก็เดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงของทางคุณมาดอนนี่ก็จะมีประกอบไปด้วยนิมเฟียครับ แล้วก็เบเบลดครับ แล้วก็มิโลคารอสครับ แล้วก็ฮัตซัม ส่วนของทางคุณเอนี่ครับ ตัวเด็ดของเขาเลยครับ เป็นเหมือนเป็นโปเกมอน <laughs> ที่เป็นตัวที่ เขานิยมใช้บ่อยที่สุดครับ ไม่ว่าจะแมตช์ไหนก็เห็นเขาเอาลงนะครับ ก็จะมี ท็อกซิโครกเป็นคังคกพิษครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นกิ้งก่าสายฟ้า ซึ่งคุณเราไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ครับว่า มันชื่ออะไร <laughs> เพราะว่าไม่ค่อยมีคนใช้ครับ แล้วตัวที่3ก็เป็นนอยเวิร์น ตัวที่4ก็เป็นเนโรโตโนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยครับผม อ๋อแต่งตัวดูดีมากครับ เสื้อหมวกนี่ราคาเป็นแสน เปิดมาเขาส่งนอยเวิร์นลงมากับเนโรโตโนะครับ ทางคุณมาดอส่งเบเบลดลงมากับนิมเฟียครับ เปิดมาเนโรโตโนก็ ability ทำงานเรียกฝนลงมาครับคุณมาดอเนี่ยเดาว่าเขาจะต้องเปลี่ยนนอยเวิร์นเพราะว่าธาตุมันแพ้นะครับ คุณมาดอก็เลยจงใจครับ Fake Out ไปที่กบเนโรโตโนะครับ แล้วปรากฏว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนตัวครับ เขากลับใช้เฮอริเคนครับมาใส่เบเบลดของคุณมาดอครับ โอ้โห แบบว่าเฉียดประสบการณ์ตายเลยทีเดียวครับถ้าไม่ได้พกขนมมากินนี่มีหวังดับไปแล้วครับ จากนั้นนะครับเขาก็ใช้ Hyper Voice ครับ เก็บนอยเวิร์นไปได้ครับง่ายๆครับเพราะว่ามันแพ้ธาตุอยู่แล้วครับ ส่วนเนโรโตโนนี่บาดเจ็บปางตายครับ ใน turn ต่อมาครับคุณมาดอก็คิดว่าเขาจะต้องโจมตีธาตุพิษมาคุณมาดอก็เลยเอานี่ฮัตซัมมารับ และ ตรงนี้ครับ น้องกบเนโรโตโนก็กด Protect ไปครับอึ้งแดกครับตีไม่ได้ ตรงนี้คุณมาดอตัดสินใจไม่เปลี่ยนตัวเพราะคิดว่าเอ้ยถ้าจะตายอยู่แล้วก็ขอตีสักทีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่สรุปได้ตบกระบาลตัวเองครับ แล้วเมื่อกี้เขาโจมตีด้วย Poison Jab มาครับก็ไม่เข้า อย่างที่เราเดาไว้ ใน turn นี้ครับ เนโรโตโนะเนี่ยก็เปลี่ยนตัวครับ ไปเอาไอ้กิ้งก่าสายฟ้ามาส่วนคุณมาดอนเนี่ยสวยมากครับเพราะว่า ตัวที่ไปเปลี่ยนมาเนี่ยมันแพ้สายฟ้าพอดีครับเป็นมิโลคาร์ลอสแล้วคุณมาดอใช้ Bullet Punch นะครับแต่ว่ามันลดไปไม่ถึงครึ่งครับเพราะว่าเขาเป็นธาตุสายฟ้าครับก็กันเหล็กได้แล้วตอนนี้ก็ยังซวยซ้ำซ้อนครับโดน Poison Jab ครับจาก Toxicroak ครับเพราะว่าเมื่อกี้เขา Toxicroak เขาจะตั้งใจที่จะเก็บเบเบลดของคุณมาดอครับและดูจากการที่เขาอยู่ๆก็เลือดลดนี่ก็เป็นเพราะผลจาก Light Orb อย่างแน่นอนครับตอนจบ turn ครับ2ตัวก็มี ability Dry Skin ครับ รีเลือดจากที่เสียไปครับ แล้วคุณมาดอนนี่ก็เป็นหวัดครับมิโลคาร์ลอสก็เริ่มติดไข้ครับแล้วก็ โดนเขาใช้ท่าใหญ่ใส่ทันทีครับเพราะว่า รู้ว่าถ้าเปลี่ยนตัวเนี้ยมันอาจจะไม่สร้างผลดีเท่าไหร่ครับ ในตอนนี้ครับ คุณมาดอนก็โดน Drain Punch ไปครับแรงมากครับเพราะว่า Light Orb นะครับมันเสริมความแรงแล้วไหนจะ STAB ไหนจะอะไรอีกครับขนาดโดนเข้าหนึ่งนะครับแล้วก็เลือดเยอะมากครับก็ยังแทบจะเสียชีวิตถ้าโดนต่อยทีนี้ไม่เหลือครับจากนั้นคุณเราก็ใช้ Bug Bite ครับ ก็เก็บเขาไปได้ครับกับกิ้งก่าสายฟ้าครับ และใน turn ต่อมาครับเขาก็ส่งกบฝนมาครับ แล้วคุณมาดอเนี่ยก็ส่งเบเบลดลงมาก็ลดพลังโจมตีของ Toxicroak เนี่ย ลงไปหน่อย แล้วตอนนี้ครับดูครับ เขาก็ใช้ Quick Guard มาครับ คุณมาดอนี่ยิง priority ไปหมดเลยครับก็เลยแบบเฮ้ยเขาไม่ได้ใช้ Quick Guard แต่แรกแบบว่า คือเขามีโอกาสใช้ตั้งแต่แรกเลยนะแต่เขามาใช้ตอนนี้ครับแบบว่าโหมันเป็นการตัดสินใจที่สุดยอดมากครับไม่ว่าจะบังเอิญหรือไม่บังเอิญบางครั้งการเก็บมุกเอาไว้ใช้ตอนหลังเนี่ยแบบถ้าเรากะว่าเฮ้ยเราคงไม่ตายอะไรง่ายๆหรอกอะไรอย่างนี้ครับ และเก็บไว้ใช้ทีเดียวนี่มันสุดยอดจริงๆครับ มันเซอร์ไพรส์ทีมฝั่งตรงข้ามได้ง่ายๆเลยนี่คุณมาดอโดน Poison Jab ต่อครับนิมเฟียครับทีเดียวครับไม่เหลือ คีด้วยครับ หลับครับ ได้รับความพ่ายแพ้อย่างสาสมไปเลยครับโหแล้วเมื่อกี้กบ เนโรโตโนะ Surf ไปครับเติมเลือดให้ Toxicroak ครับเลือดแบบว่า เต็ม <laughs> มหากาฬมากครับกับการ ต่อสู้กับ เพื่อนของตัวเองครับ ก็จะเจอแมตช์ดีๆอยู่เสมอครับ คุณเมเราคิดว่า ทีมที่เล่นสภาพอากาศเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไปเล่นไฟนะเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมเพื่อนๆเห็นส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น ลิซาดอนเพราะว่ามันเหมือนมันชิงพื้นที่ง่ายแล้วตัวมันก็ มีการโจมตีที่รุนแรงครับ ส่วน รองลงมาเนี่ยก็จะเป็นพายุหิมะใช่ไหมแต่ว่าหิมะเนี่ยมันก็จะถึงจะแย่งชิงสภาพอากาศมาได้มันก็ยังคงแพ้ลิซาดอนอยู่ดีครับ ความนิยมก็เลยอาจจะแบบ drop ลงมาเพราะว่า เป็นสภาพอากาศที่ไม่ได้เพิ่มความแรงของท่าแต่ไปเพิ่มความแม่นแทนอะไรเงี้ยครับ และ รองลงมาอีก ก็คือสภาพอากาศพายุทรายเพราะว่าบางทีก็จะมีการใช้บันกีลาส ก็เอาไว้เพิ่ม Special Defense แล้วก็ เอามาใช้ combo กับกาเบียสอะไรอย่างนี้ครับเพื่อเพิ่มความแรงของร่าง Mega หรือว่าบางครั้งก็เอาไปเพิ่มอัตราการหลบหลีกของร่างแรกอะไรเงี้ยครับ ส่วนฝนนี่หาได้น้อยมากครับอาจจะเป็นเพราะว่าคือทีมอ่ะ คุณมายอมรับเลยนะว่าทีมฝนอ่ะมีการทำ combo ที่ รุนแรงแล้วก็กว้างที่สุดเพราะว่าเพื่อนๆคิดดูว่าถ้าเป็นไฟใช่ไหมจะมีตัวลงมา Heat Wave 2ตัวมันก็คงไม่ใช่หรอกจริงไหมเพราะว่าถ้าแบบเราจะลงไฟ2ตัวในสนามมันดูแบบงี่เง่าอ่ะแบบคุณจะโดน Earthquake ตายเอ้ยไม่จะโดน Earthquake หรือ Rock Slide ตายไหมเนี่ยอะไรเงี้ยใช่ไหมครับแล้วตัว ที่เพิ่ม speed ในแดดเนี่ย ถ้าเล่นคู่กับลิซาดอนมันก็ยังไม่เพิ่ม turn แรกนะครับ ก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แบบว่า มันยังไม่ส่งเสริมกันทีเดียวแล้ว ตัวก็ค่อนข้างบอบบางใช่ไหม จะแบบเพื่อนๆคงไม่มีแบบเอาตัวไฟมายืนคู่กันหาได้ยากครับแบบว่าต่อให้ธาตุแพ้ที่เป็นธาตุน้ำเนี่ยจะใช้ได้ไม่ดีในแดดแต่ว่าพวกหินพวก แผ่นดินไหวก็ยังน่ากลัวอยู่นะครับเพราะว่าความแรงนี่ก็ไม่ลดไปเลยแล้วบางตัวอย่างกาเบียสเนี่ยก็เร็วมากส่วนเนี่ยอย่างพายุหิมะเนี้ย ถ้าเกิดใช้มาเปลี่ยน field ละจะใช้ Blizzard แล้วแต่ก็โดน Heat Wave ที่เร็วกว่าคือแบบพายุหิมะเนี่ย speed จะไม่ค่อยดีใช่ไหมครับ ไหนจะแพ้หินอีก ส่วนทีมพายุทรายเงี้ยแบบ ก็ไม่ใช่ว่าเอาดินมายืน2ตัวแล้วมันจะไม่ดีนะครับดินหรือหินมันคือยังไงเดียวพอมัน ธาตุโจมตีมันก็ไม่ได้ดีเดย์อะไรครับมันเหมือนเอาไว้ดักแค่บางตัวก็พอแล้วการที่มีหินเยอะในทีมมันก็แบบ การลุกลับก็ลำบาก speed ก็ไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยครับแต่พอเป็น ทาง combo ของทางทีมฝนนี้ดูแบบจะมีประสิทธิภาพทางด้านความเร็วแล้วก็ความแรงแล้วก็ความกว้างที่สามารถใช้ support กันได้ดีเพราะว่า Surf เนี่ย มันโจมตีโดนทุกเป้าเลยแล้วถ้าเรามี ability ที่support กัน อย่างStorm Drain หรือ อย่าง เนี่ยครับ Dry Skin เงี้ยแม่งก็ใช้ได้ผลตั้งแต่ turn แรกเลยนะ หรือว่าเป็นเร่งความเร็วเงี้ยเราก็เร่งได้เลยแบบคือตัวเรียกสภาพอากาศของฝนนะมันถึกอยู่แล้วด้วยครับมันคงไม่ได้แบบโดนอะไรทีเดียวตายง่ายๆนะครับ เราก็เลยคิดว่าเฮ้ย ธาตุแบบไม่ใช่ดิต้องบอกว่า สภาพอากาศฝนเนี่ยมีธาตุที่ใช้ได้ในสภาพอากาศเยอะมากเพราะตอนแรกเราคิดว่าถ้าเป็นสภาพอากาศ แดดออกเนี่ยเราก็จะใช้พืชหรือไม่ก็ตัวไฟอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่พอเป็นฝนดูสิครับตั้งแต่ตัวแรกยันตัวสุดท้ายธาตุยังไม่ซ้ำกันเลยดู นี่ Toxicroak ใช่ไหม มัน เป็นธาตุพิษต่อสู้ส่วนไอ้นี่เป็น normal กับสายฟ้าอันนี้เป็นบินแล้วก็มังกรแล้วตัวสุดท้ายก็เป็นน้ำโห แต่ว่า คือธาตุมันองค์ประกอบมันโอเคมากเลยนะมันเยอะดีแต่คุณมาว่าอาจจะมีจุดอ่อนทางด้านการสลับตัวลงเพราะว่า บางครั้งการสลับตัวลงมันยากเพราะว่าตัวมันค่อนข้างบางแล้วก็เลือกไปทางเร็วอะไรอย่างนี้ เพราะว่า Toxicroak นี่รู้สึกว่าจะเล่นเน้น speed ครับ ก็อาจจะแบบเพื่อที่จะได้ทำ damage ก่อนตัวที่ เขาแพ้ธาตุอะไรอย่างนี้ แล้วพอเขามี Quick Guard นี้เขาก็สามารถสู้กับนกกรงได้ง่ายครับด้วยการ ใช้ Thunderbolt หรือ Surf ในการเก็บแล้วก็กด Quick Guard ไปครับนกกรงก็ไม่มีสิทธิ์จะโจมตีธาตุอื่นเลยครับเพราะว่าจะมาใช้ Flare Blitz ในฝนมันก็ไม่ได้เรื่องโอ้โห ฝนนี่ก็เป็นทีมที่แข็งแข็งนะครับ แต่ถ้าแพ้ธาตุก็อาจจะมีความน่ากลัวหรืออาจจะแบบแพ้ meta ที่มันจ๋าเกินไปอะไรอย่างนี้ ก็ต้องดูอีกทีครับแต่ว่าก็เป็นแมตช์การต่อสู้ที่สนุกครับเพราะว่า เพื่อนคุณเมราคนนี้นี่เขาไม่เล่นตัวแบบที่ค่อนข้างจะแบบ โกงเกินไป แล้วยังไม่เล่นร่าง Mega เลยแม้แต่ตัวเดียวในทีมโอ้สุดยอดมากครับ ก็มีคอนเซปต์ที่ดีครับที่เหลือก็ อยู่กับประสบการณ์อย่างเดียวตอนนี้เพื่อนคุณ Mordor ก็ กำลังไต่เรตติ้งครับตามกันมาเลยจำได้เห็นว่าล่าสุดก่อนสู้คุณ Mordor เนี่ยเพิ่งจะเชือด 1,700 ไปเลยนะครับแบบว่าตัวเองแบบเปิดมา 1,500 ปั๊บฆ่า 1,700 เลยอะไรอย่างนี้โหดเหี้ยมมาก <laughs> ก็หวังว่าแมตช์นี้จะโอเคครับมีอะไรสนุกสนุกให้เพื่อนเพื่อนดูระหว่างที่ช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตเท่าไหร่ครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามดูครับแล้วก็ขอโทษที่มันนานแล้ว <laughs> คลิปมันเริ่มนานแล้วอะไรอย่างนี้ครับก็ถ้ายังไงเดี๋ยวโอกาสหน้าถ้าเกิดได้แข่งได้อะไรแล้วมีคลิปดีๆเดี๋ยวเอามาฝากใหม่ครับผมครับวันนี้ก็ไปก่อนละครับสวัสดีครับ